ปาทังกาพี่น้อง มม แซ่บ ตอนนี้อ่าตั๊กแตนปาทังกาพี่น้องครับ กำลังเป็นที่นิยม เนาะนะครับบางคนบอกว่าตามกระแสบอนะครับ เพราะว่าทุกทุกธุรกิจหรือทุกอย่างนะพี่น้องครับถ้ามันเอาเฮ็ดไปแล้ว เมื่อมันดังแล้ว มันก็จะเป็นต้องมีการเฮ็ดหรือเลียนแบบครับ แต่ว่ามันก็สิบ่โดนดอกนะครับ ถ้าน้อยเขาเซาเฮ็ดอ่าเฮาก็ยังเฮ็ดได้คือเก่านะครับคือปลูกบักนาว ผมก็ปลูกบักนาวขายคือกันนะครับเพิ่นมีกระแสช่วงหนึ่งปลูกใส่ทอ มันนี่บ่โดนก็เซาปลูกครับ ผมเชื่อว่าตั๊กแตนปาทังกาคือกันพี่น้อง นะครับอาจจะเป็นกระแสชั่วคราวแต่ว่าสำหรับผู้ที่เพิ่นเฮ็ดแบบยั่งยืนก็มีนะครับพี่น้องครับ แต่ช่วงนี้ก็ราคาก็ถือว่าสูง นะครับโดยเฉพาะไข่มันนี่โอ้แพงครับพี่น้องครับ บางหม้องก็ขายขีดละพันนะครับ บางหม้องก็ขีดละห้าร้อยครับพี่น้อง ซึ่งก็ เอามากินนี่โอ้แซ่บเมื่อผมไปถ่ายทำช่อง YouTube เพิ่นเอามาให้กิน โอ้ไข่พี่น้องครับแซ่บมันพี่น้อง อ่า ตั๊กแตนปาทังกาพี่น้อง ไข่มันนะครับ ระยะเวลาในการ เลี้ยง ครับ คือในช่วงที่มันไข่พี่น้องครับผสมพันธุ์แล้วมันขึ้นไข่แล้วมันจับเป็นคู่ล่ะ มือใหม่มันก็ไข่เพิ่นบอกว่ามันไข่มันสิไข่อยู่สองช่วง หนึ่งก็คือช่วง ช่วงเช้า นะครับช่วงเช้ากับยามค่ำๆเพิ่นว่ามันไข่ นะครับ ไข่แล้วส่วนมากมันก็สินิยมเอาเอาทรายพี่น้องไปมันไข่มันก็สิไข่ลงไปในทราย เป็นแทงไปแทงมันครับพี่น้อง หลังจากนั้นมันก็ ไปเอาไข่มันออกมานะครับ เอามาใส่ อ่า คล้ายๆดินพี่น้อง ทรายคือกันนะคล้ายดินแล้วก็เอากาบมะพร้าวโปกพี่น้องครับ แล้วก็น้ำหดให้มันซุ่มพี่น้อง ให้มันซุ่มได้บ่ให้มันเปียกได้พี่น้องครับ หลังจากนั้นประมาณสิบห้ามื้อมันสิแตกโตออกเป็นไข่ยางออกมาครับพี่น้อง เพิ่นว่าแนวนั้นนะ ตามที่ผมได้สัมผัสเฒ่าแม่ อ่าบ้านพับนะครับอำเภอสนมเพิ่นเว้า แม่ดาแม่ดาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกให้ฟังครับ มันพี่น้อง ช่วงนี้ราคายังสูงอยู่ โตมันเนี่ยขีดละห้าสิบบาท แต่ว่าขีดหนึ่งอย่าลืมว่าหลายเลยพี่น้องครับ ขีดหนึ่งนี่กินโอ้ จนปวดกรามแล้วปะนะครับ ก็คุ้มนะพี่น้องอาหารมันก็บ่มีอย่างหลาย หญ้าครับ หญ้า ซึ่งหลายหม่องหลายบ่อนนี่มีอยู่แล้ว นะฮะ ผู้ใดเลี้ยงวัวเลี้ยงควายได้ก็คือเลี้ยงตั๊กแตนนี่ชิวๆหรอพี่น้อง แต่ว่าหญ้าที่มันตอบโจทย์ที่สุด แล้วก็โตมันใหญ่งามขาวเหลืองงามนะพี่น้อง เพิ่นว่ามันเป็นข้าวโพดนะครับ ข้าวโพด ตอบโจทย์พี่น้อง ตัวมันสิสะอาด นะครับ เกลี้ยง นะครับบ่มีกลิ่น หลังจากหีมันล่ะพี่น้องครับ หีมันก็ เอาไป เฮ็ดอันนี้ได้พี่น้องเฮ็ดปุ๋ย บางหม่องก็ถือเอาไปเฮ็ดหัวอาหารปลาจังซี่พี่น้องกินดี นะครับปุ๋ยนี่ก็งาม เจ้าก็ฮู้ว่างามมาดิ แม่เราเว้าให้ฟังครับถ้าแม่ เพิ่นเลี้ยง เพิ่นบอกว่า เพิ่นเลี้ยงนี่เพิ่นเปลี่ยนกัน ก็เอาหญ้าไป ก็เอาหญ้าไปข้อยก็สิเอาขี้กับอ่าตั๊กแตนให้เจ้า นะครับ หลายคลิปก็ บางคนก็เอาไปให้ปลากินพี่น้อง ขี้มันก็เลี้ยงปลาปลาใหญ่คือกัน นะครับ ถ้ามันเป็นไปได้หนึ่งทอดกรอบๆน้อยๆเอาขามันออกขาที่มัน เป็นคือใบเลื่อยพี่น้องเอาออกมันสิคาคอพี่น้อง แล้วก็เอาปีกมันออก แล้วก็โมม โมมเสร็จ ก็ พริกตาม อืม กินกับข้าวแซ่บป่นก็ได้นะครับแก้มเราก็ดีนะครับ ถือว่าตอบโจทย์นะพี่น้อง คือหลังจากที่มัน มันไข่แล้วพี่น้องบ่โดนมันก็สิตายเลยพี่น้อง เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นของไข่ดำรงเผ่าพันธุ์มันนะครับ หลังจากตัวนี้มันก็สิบ่ได้อยู่ตลอด สิบปียี่สิบปีนะบ่โดนครับประมาณ สี่สิบกว่ามื้อถ้าแม่เราว่า มันก็ตายนะครับขึ้นสภาพ นะครับเพราะฉะนั้น อาชีพที่น่าสนใจช่วงนี้ก็ ตั๊กแตนปาทังกายังรับบุดีนายอะไรได้อยู่นะครับผมแนะนำครับจ่าแมน confirm นะครับนะทำนี้ก่อนพี่น้องครับกินต่อกัน ผู้ใดว่าท่านได้กินก็ไม่กินน้ำกันครับตั๊กแตนปาทังกาแซ่บๆกับบักพริกหน่วย สำหรับคลิปนี้เอาสำนีพี่น้องครับพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมจ่าแมนความล่าประจากพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ